พี่หมอนครับ ผมขอถามอะไรพี่คำหนึ่งได้ไหม
อืม
พี่จะรู้ไหมว่ามีคนเนี่ยเอางานมาวางไว้บนชั้นวางของโดยที่ไม่บอกไม่กล่าวเราเนี่ยพี่จะรู้ไหมฮะ
น้องโยมฟังเพศ ถ้าเป็นพี่หมอนพี่หมอนรู้เพราะว่าเราเป็นคนรอบคอบคนอย่างพี่หมอนถ้าที่ชั้นวางของมันมีของอะไรแปลกปลอมพี่หมอนรู้ มันอยู่ที่ว่า เราน่ะใส่ใจหรือเปล่าอย่างเงี้ย
พี่หมอนพูดถูกแล้วครับพี่น้อง
อ่านะ
มันจะต้องเป็นแบบนั้น
เออ
พี่หมอน
อ่ะ
พี่หมอนทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะนี่เท่ากับว่าพี่หมอนเข้าข้างพี่อู๊ดพี่หมอนลำเอียงเนี่ย ฮะนี่ผมสังเกตมาหลายครั้งแล้วนะพอมีเรื่องมีราวอะไรทุกครั้งอะ พี่ใช่ไหมที่มาลงกับผมเนี่ยไอ้ยมเนี่ยต้องรับไปเต็มๆผมไม่อยากพูด พูดเลยดีกว่า ผมเนี่ยจะระบายอะไรพี่ฟัง พี่หมอนเป็นคนที่ชอบตั้งแง่กับผมใช่ไหม
เองกำลังว่าข้านี่เป็นคนไม่ยุติธรรมใช่ไหม
ใช่
จะบอกให้นะคนอย่างอีหมอนเนี่ยนะไม่เคยว่าใครมั่วๆซั่วๆเว้ย
เดี๋ยวครับพี่น้องครับพี่น้องครับ ใจเย็นๆก่อนได้ไหมครับพี่น้อง
หุบปากไปเลยไอ้อุ๊ดตอนนี้มันเป็นเรื่องระหว่างฉันกับไอ้ยม ฟังเลยนะไอ้ยมจะบอกให้ว่างานของแกเนี่ยมันห่วย จำได้ไหมไอ้คอลัมน์สัมภาษณ์หนังสือเราฉบับที่แล้วจำได้ไหมว่าแกทำมันห่วยขนาดไหนฮะ
ฉบับที่แล้ว
อ่ะ
พี่หมอเข้าใจผิดแล้วแหละ ไม่ใช่งานของพี่ผมนะพี่นะเป็นงานของพี่อู๊ด
อ้าว นี่พี่หมอนกล้าว่างานผมห่วยเลยพี่
ก็ ก็เออดิวะงานใครห่วยฉันก็ต้องว่าห่วยทำไมมีปัญหาเหรอ
อ้าวพี่ ทำไมพี่พูดเงี้ย งานใครใครก็รักนะครับพี่น้องครับ
โอ้ยไอ้อู๊ดแกกล้ายืนเลยเหรอฮะ
อ้าวทำไมอะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หมอนครับใจเย็นๆครับ พี่พี่เงียบเถอะเพราะพี่หมอนกำลังโกรธนะพี่
ไม่ต้องพูดนะน้องยมนะ นี่เป็นเรื่องระหว่างพี่กับพี่หมอนน้องยมไม่เกี่ยวน้องยมลงไป
เอา
โอ้ยไอ้ยม แกชนฉันแรงงี้เลยเหรอฮะ
เอ้ยเปล่าพี่ผมไม่ได้ชนเฮ้ยนี่พี่อู๊ดเนี่ยพี่อู๊ดผลักงี้เลยเนี่ยผลักงี้เลย
อ้าวเฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ฉันผลักเบาๆนะเว้ยผลักแค่นี้เองอ่ะ
อ้าว พี่หาเรื่องใช่ไหมพี่หาเรื่องเหรอฮะ
ใครหาเรื่องเอานี่ผลักมาหาเรื่องเหรอพี่น้องพี่น้องหาเรื่องเหรอ
ไม่ยอมนะพี่
หยุด มึงผลักกูเหรอ ผลักเหรอผลักเหรอ เจ็บนะเว้ย